เดี๋ยวเราจะทำข้าว ห่อใบบัวกันนะคะ
นี่ก็
ค่ะ เห็ดหอมก่อน จริงๆเนี่ยเราทอดอันนี้ไว้ก่อน พร้อมด้วย เห็ดหอม
หอม
โอ้ย หมูสไลเดอร
หมูสไลด์จริงๆด้วยเมื่อกี้
์ ใช้ซอสเนี่ยแค่สัก2ช้อนพูนพอเพราะว่าเราแค่เอาแต่งหน้าพอละ อันนี้เราก็ใส่หมูนะคะลงไปผัด นี่จะเป็นข้าวห่อใบบัวนะคะเครื่องจุกๆค่ะ ได้แล้วนี่เลยค่ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราใส่น้ำซอสเลยค่ะนี่มา น้ำซอสคุณเอ๋สูตรเข้มข้นนะคะมากด้วยสมุนไพรนะคะ เป็นสูตรโบราณที่ใส่3เกลอด้วยตกช้อนหนึ่งเนี่ยแค่3 บาทเองถ้าซื้อโปรแกลลอนนะ5แถม1นะคะ 3 4 5 6เพราะข้าวเยอะ7 8 9 ติดข้าวมา เอาละทีนี้มาขั้นตอนการห่อเด็กๆมาดูด้วยเบื้องต้นนะคะวางไว้อย่างนี้นะแล้วเราแต่งหน้านะคะเริ่มต้นด้วย ไข่แดงนี่คือเราทอดแล้ว วางค่ะ กุนเชียงค่ะอันนี้วางเพื่อแต่งหน้าแล้วก็หมูค่ะหมูชิ้น แปะก๊วย ข้าวที่เราผัดไว้ ห่อนะคะพับ1พับ2ค่ะพับ2พับ2เสร็จแล้วทบไปละกันแล้วพับ3แล้วก็ข้างนี้นะคะ ข้างนี้เนี่ยอ่ะพับ เขาเข็มกัดค่ะ ได้แล้ว1ลูกเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกัน
ขวดไตปลาใช่ไหม
นะคะก็คืออันนี้เคล็ดลับก็คือใบบัวเนี่ยก็คือต้องต้มน้ำร้อนก่อนนะคะสักประมาณ 1-2 นาทีนะคะให้ใบบัวมีความนิ่มเวลา
เอาไตปลามาเลยใส่อะไร
พับอย่างเงี้ยมันจะไม่แตกนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็นึ่ง เดี๋ยวเราก็จะนึ่ง 10 นาที อ๋อ นี่โอ้ยก็ห่อใช้ได้นะเนี่ย โอ้โห เด็กพวกนี้ฉลาด ชาติเจริญ สอนแป๊บเดียวเป็น <laughs> เอาละค่ะ มานึ่งเลย อันนี้ก็จะนึ่งประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามารอเปิดกันนะคะ นี่เลยค่ะ น่ากินมาก ข้าวห่อใบบัวจ้า สำหรับเมนูวันนี้ ข้าวห่อใบบัว
ให้เดือด
ด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋นั่นเองค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยนะอร่อย
มันเต็มแล้วนะเดี๋ยวมันไม่นั่นนะ